insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News การแต่งตั้งโยกย้ายทหารกำลังร้อนไปพร้อมๆกับสถานการณ์ทางการเมืองที่มีผลต่ออนาคตของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำลังจะถึงปลายทางที่ทำให้สามเหล่าทัพเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในส่วนของกองทัพเรือดูจะแน่วแน่ชัดเจนที่สุดว่าบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผบ.ทร.จะเสนอชื่อบิ๊กจอร์จพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่แทนหลังจากที่ดึงตัวกลับมาจากรองเสทหารบก.ทัพไทยเมื่อโยกย้ายเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แต่ทว่าก็มีความเคลื่อนไหวภายในเตรียมทหาร ยี่สิบเอ็ด ในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับบิ๊กโต้งพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะรองผบ.ทร.ที่ครองอัตราพลเรือเอกพิเศษอาวุโสกว่าพลเรือเอกเชิงชายรุ่นน้องต่อทยี่สิบสองอีกทั้งยังเคยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผบ.ทร.มาแล้วในการโยกย้ายกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ต้องหลบทางให้พลเรือเอกสมประสงค์ที่มีพลังหนุนจากกลาโหมให้ข้ามจากรองปลัดกลาโหมกลับมาเป็นผบ.ทร.เพราะอาวุโสสูงสุดในเหล่าทัพเรือในเวลานั้น ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในระดับปกติโยกย้ายครั้งนี้พลเรือเอกสมประสงค์อาจเสนอชื่อพลเรือเอกธีรกุลเป็นผบ.ทร.เหมือนขอบคุณที่หลีกทางให้ในปีที่แล้วแต่เพราะความสัมพันธ์ไม่ปกติโดยภาพลักษณ์ของพลเรือเอกธีรกุลเป็นทายาทบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผบ.ทร.วางตัวไว้อีกทั้งที่ผ่านมาก็ชัดเจนว่าพลเรือเอกสมประสงค์พยายามล้างบางนายทหารที่พลเรือเอกลือชัยวางตัวในตำแหน่งต่างๆเอาไว้แม้แต่การปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ในพระราชวังเดิมทร.ที่พลเรือเอกลือชัยทำเอาไว้ด้วยเพราะสองปีที่เป็นผบ.ทร.พลเรือเอกลือชัยเป็นคู่กรณีมากมายรวมทั้งอดีตผบ.ทร.หลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพลเรือเอกลือชัย พลเรือเอกสมประสงค์จึงต้องมาแก้ไขทุกอย่างใหม่แต่ก็ทำให้ยิ่งเกิดความขัดแย้งแต่ที่พีคที่สุดคือการเด้งบิ๊กปูพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้ช่วยผบ.ทร.ทายาทบิ๊กลือสลับไปเป็นรองเสทหารแทนแล้วเอาพลเรือเอกเชิงชายกลับมาแล้วดันขึ้นเป็นผบ.ทร.ในโผนี้ แม้จะมีรายงานข่าวว่ามีการร้องขอความเป็นธรรมไปถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้พิจารณาปัญหาในกองทัพเรือและคืนความชอบธรรมให้พลเรือเอกธีรกุลแต่ฝ่ายพลเรือเอกสมประสงค์ก็ไม่ยอมง่ายๆ เพราะก็สายตรงถึงพลเอกประยุทธ์ได้อยู่แล้ว อีกทั้งยังมีข่าวสะพัดออกมาจากบ้านป่ารอยต่อว่าพลเรือเอกสมประสงค์เข้าไปพบบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกพี่ใหญ่แล้วที่อาจจะไปชี้แจงโครงการเรือดำน้ำที่มีปัญหาเครื่องยนต์จนอาจต้องยอมเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์จีนแทนเยอรมนีโดยไม่ยกเลิกสัญญาก็เป็นไปได้ทั้งนี้มีพลเรือเอกเชิงชายร่วมคณะไปด้วยจนเกิดกระแสข่าวลือว่า พาว่าที่ผบ.ทร.ไปแนะนำตัวและมีพลเอกประวิตรเป็นกองหนุนหากต้องวัดพลังกับพลเอกประยุทธ์ แต่โดยหลักการแล้วพลเอกประยุทธ์จะไม่ล้วงลูกจะยึดตามที่ผบ.เหล่าทัพเสนอมายกเว้นกรณีจำเป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่ทำให้อนาคตของพลเอกประยุทธ์ไม่แน่ว่าจะได้กลับมาเป็นนายกในสมัยหน้าอีกหรือไม่อย่างกรณีการตีความวาระการเป็นนายกแปดปีที่ถูกโจมตีอย่างหนักด้วยแง่มุมกฎหมายหรือแม้แต่การที่พลเอกประวิตรหลุดข้อมูลวงในว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดปมแปดปี ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แต่ทว่าอาจอยู่ได้ในสมัยหน้าแค่สองปีหมายถึงการนับอายุนายกพลเอกประยุทธ์เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นจะเป็นนายกได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแม้จะยังเป็นนายกได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ใช่ว่าหลังการเลือกตั้งปีหน้าพลเอกประยุทธ์จะได้กลับมาเป็นนายกได้ง่ายๆแล้วถ้าเหลือเวลาที่จะเป็นนายกได้แค่สองปีเท่านั้นพลเอกประยุทธ์ยังจะไปต่อเป็นนายกอีกหรือ อีกทั้งสัญญาณการเร่งเปิดตัวนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นก็อาจเป็นสัญญาณชี้ว่านายพีรพันธ์สายเลือดทหารคือทายาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ตามที่ได้เคยวางตัวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งที่มีข่าวว่าบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.เป็นคนแนะนำเพราะมีความสนิทสนมเพราะโรงเรียนเซนต์คาเบรียลด้วยกันพลเอกอภิรัชต์เป็นรุ่นน้องนี่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพลเอกประยุทธ์กำลังนับถอยหลังและเตรียมวางตัวนักการเมืองและบุคคลที่เข้ามาช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ล้วนเป็นกองหนุนพลเอกประยุทธ์เอาไว้แล้วโดยที่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่เบื้องหลัง ไม่แค่นั้นยังมีสัญญาณออกมาจากคนใกล้ตัวบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่านับถอยหลังสู่การพ้นอำนาจแล้วเพราะพลเอกอนุพงษ์ย้ำเสมอว่าถ้าพลเอกประยุทธ์กลับบ้านก็จะกลับบ้านพักผ่อนด้วยประเด็นเหล่านี้ส่งผลต่อบรรยากาศในกองทัพไม่น้อยเพราะกลับมาเกิดกระแสข่าวสะพัดอีกครั้งว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องจัดโผทหารครั้งนี้แบบทิ้งทวน กระแสข่าวลือการเปลี่ยนตัวผบ.ทบ.จึงสะพัดกองทัพบกอีกครั้งโดยเฉพาะแวดวงเตรียมทหาร ยี่สิบสาม ที่มั่นใจว่าบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้ช่วยผบ.ทบ.น้องรักทหารเสือราชินีของพลเอกประยุทธ์จะขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ในโผนี้เลยไม่ต้องรอจนบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.เกษียณกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ทั้งนี้เพราะพลเอกประยุทธ์ต้องมองยาวถึงสถานการณ์ในปีหน้าที่มีทั้งการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลใหม่หากเกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจและเกิดความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นผบ.ทบ.เวลานั้นจะมีบทบาทสำคัญในการดูแลความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมืองและอาจทำให้ทหารต้องมาควบคุมสถานการณ์อีกครั้งดังนั้นจึงต้องเลือกผบ.ทบ.ที่จะเหมาะสมกับสถานการณ์จึงต้องให้พลเอกเจริญชัยน้องรักที่ไว้วางใจขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.เลยเพื่อให้นั่งสองปีต่อเนื่องดูแลสถานการณ์ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแม้จะยังไม่มีความแน่ชัดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ทิ้งทวนด้วยการตั้งพลเอกเจริญชัยเป็นผบ.ทบ.แล้วจะเอาพลเอกณรงค์พันธ์ไปไว้ตำแหน่งไหนเพราะที่บก.ทัพไทยก็ยังไม่มีสัญญาณใดจะให้บิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดขยับไปเป็นปลัดกลาโหมเก้าอี้ที่ว่างอยู่นอกจากการที่พลเอกณรงค์พันธ์จะส่งน้องรักอย่างบิ๊กอ๊อฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผบ.ทบ.ข้ามมาเป็นเสนาธิการทหารแต่ก็ถูกมองว่าเพื่อมาจ่อเป็นผบ.ทหารสูงสุดคอแดงคนที่สองในปลายปีหน้าแทนพลเอกเฉลิมพลที่เกษียณมากกว่าที่จะมารอเป็นเสทหารคู่ใจของพลเอกณรงค์พันธ์ที่จะมาเป็นผบ.ทหารสูงสุด แต่หากจะเด้งพลเอกณรงค์พันธ์ไปเป็นปลัดกลาโหมก็ต้องตระหนักถึงธรรมเนียมของกองทัพที่การจะย้ายผบ.ทบ.ข้ามไปเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นจะถือว่าเพราะมีความผิดแต่พลเอกณรงค์พันธ์ไม่ได้ทำอะไรผิดนอกจากไม่ค่อยตอบสนองพลเอกประยุทธ์เท่าที่ควร ยกเว้นแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จะอ้างเหตุว่าเป็นการเลื่อนชั้นอาวุโสของพลเอกณรงค์พันธ์ที่เป็นผบ.ทบ.มาสองปีแล้วขึ้นมาเป็นปลัดกลาโหมเหมือนกองทัพต่างประเทศถือว่าเป็นข้าราชการประจำเบอร์หนึ่งที่จะยืนหัวแถวของผบ.เหล่าทัพ แต่ถ้าอ้างเหตุผลนี้พลเอกเฉลิมพลที่เป็นรุ่นพี่ต่อทยี่สิบเอ็ดและเป็นผบ.ทหารสูงสุดเหมาะสมกว่าที่จะข้ามมาเป็นปลัดกลาโหม แต่กระนั้นข่าวที่สะพัดในแวดวงตทยี่สิบสามกลับพูดถึงสัญญาณดีๆที่พลเอกเจริญชัยได้รับมาเมื่อเร็วๆนี้ขณะไปปฏิบัติหน้าที่สำคัญหรือแม้แต่การที่พลเอกณรงค์พันธ์ได้พูดคุยกับพลเอกเจริญชัยเรื่องการจัดโผห้าเสือทบแล้วในเรื่องการเลือกระหว่างนายทหารตทยี่สิบสองเพื่อนของพลเอกณรงค์พันธ์เองกับนายทหารตทยี่สิบสามเพื่อนของพลเอกเจริญชัยประกอบกับความเงียบในกลาโหมที่แม้บิ๊กหนุ่มพลเอกธนิตชนกสังขจันทร์รองปลัดกลาโหมน้องรักสายตรงทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรที่แม้จะเป็นเต็งหนึ่งเดียวอยู่รวมทั้งบิ๊กหน่อยพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกลาโหมปัจจุบันจะเสนอชื่อให้ขึ้นแทนก็ตามแต่ยังไม่มีสัญญาณมาชัดๆเพราะการเป็นตทยี่สิบสี่และเกษียณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจเป็นช่องโหว่ที่ทำให้พลเอกสนิทชนกต้องรอหากการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ลงตัวเก้าอี้ปลัดกลาโหมก็อาจต้องเป็นเก้าอี้ตัวอื่นแก้ปัญหาก่อนจึงไม่แปลกที่การแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์เรียกประชุมคณะกรรมการเจ็ดเสือกลาโหมพิจารณาโผแต่งตั้งโยกย้ายก่อน ยี่สิบสาม สิงหาคมก่อนครบวาระกำหนดวาระ แปด ปีโดยมอบหมายให้บิ๊กช้างพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นคนดำเนินการโดยนัดผบ.เหล่าทัพส่งบัญชีรายชื่อตรงมาที่กลาโหมเลยในวันที่ สิบหก สิงหาคมจากนั้นรอนายกนัดวันประชุมที่คาดกันว่าน่าจะมีเรื่องไม่คาดคิดในบางตำแหน่งขณะที่กองทัพอากาศนั้นบิ๊กป้องพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผบ.ทอ.ยังคงปิดลับการตัดสินใจเลือกผบ.ทอ.คนใหม่แม้จะให้สัมภาษณ์สื่อเปิดสเปคว่าไม่จำเป็นต้องเป็นนักบินขับไล่ตระกูล F และการเคยเป็นผู้บังคับฝูงบินผู้กองการบินและผู้ช่วยทูตทหารประจำต่างประเทศที่แม้จะเป็น tradition ของทอ.แต่ถือว่าเป็นแค่องค์ประกอบย่อยแต่ประเด็นหลักคือการสานต่อโครงการ เอฟ สามสิบห้า เอ ให้สำเร็จตามแผน สาม เฟส ให้ครบ สิบสอง เครื่อง เพราะพลอากาศเอกนภาเดชเริ่มต้นแล้วจนผ่านครม.และผ่านการพิจารณาของกมธ.งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดแรกแล้ว รอแค่การตัดสินใจของสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาเท่านั้นดังนั้นผบ.ทอ.คนใหม่ต้องอยู่ในคณะกรรมการ เอฟ สามสิบห้า เอ ด้วยแต่น่าสังเกตว่าไม่มีบิ๊กหนึ่งพลอากาศเอกชานนท์มุ่งธัญญาผู้ช่วยผบ.ทอ.ที่ถูกมองว่าเป็นสายตรงพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทอดีตผบ.ทอ.
ที่พลอากาศเอกนภาเดชต้องรับมรดกเกล้าต่อจากบิ๊กแอร์พลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวัน อดีตผบทอ.เพื่อนร่วมรุ่นตทยี่สิบเอ็ดแต่ทว่าเต็งหนึ่งอย่างบิ๊กต้นพลอากาศเอกคงศักดิ์จันทโรภาผบคปอ.ก็ไม่ได้เป็นคณะกรรมการ เอฟ สามสิบห้า เช่นกัน การกำหนดสเปคที่ว่าของพลอากาศเอกนภาเดชจึงยิ่งทำให้กระแสข่าวลือเดิมยิ่งสะพัดว่าอาจจะเสนอชื่อบิ๊กตุ๊ดพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้ช่วยผบทอ.ที่มีความสนิทสนมกับครอบครัวทูปเตมีและไม่ใช่นักบินเครื่องบินตระกูล F แต่เคยบิน แอล สามสิบเก้า และไม่เคยเป็นผู้ฝูงผู้การกองบินและผู้ช่วยทูตทหารแต่เคยเป็นปลัดบัญชีทอ.เช่นเดียวกับพลอากาศเอกแอร์บูลที่เป็นคนดึงมาเป็นผู้ช่วยผบทอ.ดังนั้นการให้สัมภาษณ์ของพลอากาศเอกนภาเดชจึงถูกมองว่าน่าจะเป็นแค่การทำปฏิบัติการ ไอ โอ เท่านั้น เพราะบรรดาลูกทัพฟ้าต่างเชื่อว่าพลอากาศเอกนภาเดชจะเสนอชื่อบิ๊กต้นพลอากาศเอกคงศักดิ์จันทโรภาผบคปอ.น้องรักนักบิน เอฟ สิบหก ตทยี่สิบสอง ขึ้นเป็นผบทอ.คนใหม่โดยจะนั่งแค่หนึ่งปีก็เกษียณกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีสัญญาณบางอย่างออกมาบ้างแล้ว และคาดกันว่าในโผนี้พลอากาศเอกนภาเดชจะดึงบิ๊กนะพลอากาศเอกณรงค์อินทชาติที่ปรึกษาพิเศษทอ.น้องรักนักบิน เอฟ สิบหก ต่อทยี่สิบสาม ที่เป็นทีมนักวิ่งสมัยเรียนโรงเรียนนายเรืออากาศด้วยกันมาขึ้นมาเป็นหกเสืออากาศเพื่อเตรียมจ่อเป็นผบทอ.คนต่อไปเพราะเกษียณกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็ไม่อาจมองข้ามบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลเสทอ.นักบิน เอฟ สิบหก จากตทยี่สิบสี่ ประธานโครงการจัดหา เอฟ สามสิบห้า เอ ที่เกษียณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาจแซงขึ้นมาในเวลานั้นเลยก็เป็นไปได้เพราะมิเช่นนั้นก็จะกลายเป็นว่าเป็นกันคนละหนึ่งปีต่อกันสามคนเพราะพลอากาศเอกนภาเดชก็เป็นผบทอ.แค่ปีเดียวแต่ก็มีกระแสข่าวสะพัดว่ามีสัญญาณบางอย่างว่าชื่อที่พลอากาศเอกนภาเดชเสนอเป็นผบทอ.คนใหม่อาจถูกปรับแก้เนื่องจากการมีโฟกัสไปที่บิ๊กป้อมพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตะนันท์รองผบทอ.ที่ครองอาวุโสอัตราพลอากาศเอกพิเศษและเป็นรองผบทอ.อยู่อีกทั้งมีอดีตผบทอ.บางส่วนให้การสนับสนุนและข้อมูลนี้ก็เข้าหูพลเอกประยุทธ์พร้อมกันนั้นยังมีการลุ้นว่าจะมีสัญญาณใดๆที่จะทำให้พลอากาศเอกชานนท์ได้กลับมาเป็นผบทอ.หรือไม่เพราะคาดกันว่าพลอากาศเอกนภาเดชจะส่งออกไปเป็นรองปลัดกลาโหม ส่วนพลอากาศเอกธนศักดิ์ให้ข้ามกลับไปเป็นรองผบ.ทหารสูงสุดที่บก.ทัพไทย ดังนั้นสถานการณ์ภายในกองทัพเอง รวมทั้งสถานการณ์ร้อนทางการเมือง จึงอาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องใช้ความเด็ดขาดในการจัดโผทหาร ส่งท้ายรัฐบาล และอาจจะส่งท้ายชีวิตการเมืองของพลเอกประยุทธ์เอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ